สวัสดีครับพี่น้องมาได้กินข้าวกัน ช่วงนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนครับ อยู่แต่ในห้องในบ้านนี่แหละ เขาห้ามออกไปข้างนอก ก็เลยไม่มีอะไรกิน วันนี้จะมารีวิวไข่ต้มคลุกน้ำปลา เอิญคลุกน้ำปลาร้า <laughs> ไข่ต้มนะครับ คลุกน้ำปลาร้า ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนต้องประหยัดหน่อย <laughs> บางคนก็ยิ่งกินข้าวกับ <laughs> เกลือกับน้ำปลาเขายังกินได้ อืม ก็อร่อยดีอยู่นะครับทุกคน มีผักด้วย ดูแต่ผักก็แล้วกัน เก็บไว้นาน ใบเหลืองหมดแล้ว เอาไข่ไปต้มแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำปลาร้าของไม้พิรมพร ไม่ได้โฆษณาให้ไม้นะ เล่าให้กันฟัง อืม มาครับทุกคนแซ่บๆ อร่อยเหมือนกันอยู่เด้อ ต้องกินผักเยอะๆ เพราะว่าผักมันจะเน่าหมดแล้ว พูดจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น ไข่ต้มคลุกน้ำปลาร้า ใส่พริกป่น บ๊ายบายนะครับเนาะ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรอารมณ์คลิปก็เลยทำ มันร้อนทุกคน มันร้อนก็เลยถอดเสื้อ อยู่เมืองไทยก็รู้อยู่ว่าเป็นเมืองร้อน เลิฟๆทุกคนครับ สวัสดีครับ